อย่าหาทำเอาน้ำยาซักผ้าขาวผสมน้ำยาล้างห้องน้ำ ซึ่งในน้ำยาซักผ้าขาวนั้นจะมีสารโซเดียมไฮโปคลอไรต์ส่วนน้ำยาล้างห้องน้ำนั้นจะมีกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งถ้าเราทำการผสมกันก็จะเกิดเป็นก๊าซคลอรีนที่มีอันตรายต่อมนุษย์อย่างมาก ดังนั้นจึงอย่าหาทำถ้ายังไม่อยากตาย ถ้าก๊าซคลอรีนนะคะมาสัมผัสโดนใบหน้าของเรานะคะ มักจะก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อตา จมูก จมูก แล้วก็ปากนะคะ รวมไปถึงหลอดลมทางเดินหายใจแล้วก็ผิวหนังค่ะ เพราะก๊าซคลอรีนที่ทำปฏิกิริยากันนะคะ จะทำลายเนื้อเยื่อต่างๆภายในร่างกายของเราได้ค่ะ และเมื่อเราหายใจนะคะ เราก๊าซคลอรีนจะเข้าไปในปอดของเรานะคะ ทำให้เราหายใจติดขัดนะคะ ซึ่งทำให้เกิดของเหลวคั่งในปอดได้นะคะ ซึ่งเป็นอันตรายมาก ถ้าสำหรับคนที่เป็นหอบหืดอยู่ก็ยิ่งจะอันตรายมากๆยิ่งกว่านั้นนะคะ และนอกจากที่ห้ามผสมน้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ ก็ยังมีสารเคมีหลายๆอย่างในครัวเรือนเรานะคะ ที่ห้ามผสมกันอยู่อย่าหาทำนะคะ เช่นจะมีน้ำต้มสายชู ผงซักฟอก โซดาไฟ เป็นต้นนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดสารอันตรายที่ถ้ามันบังเอิญมาผสมกันนะคะ หรือเราตั้งใจอยากทำการทดลองอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรนำเอาน้ำยาใดๆนะคะ มาผสมกันเอง แต่ถ้าเผลอทำหกหรือเทผิดก็ให้รีบล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนที่น้ำยาอื่นจะตามลงไปค่ะ และอย่าหาทำนะคะ ใช้ปากดูดพิษงูแบบในหนังในละคร เมื่อเราถูกงูกัดนะคะ มักจะเกิดบาดแผลสองลักษณะจากรูนะคะ ได้แก่ หนึ่ง แผลจากงูที่ไม่มีพิษ ซึ่งจะเป็นรอยแผลที่เป็นรอยเขี้ยวงูงับเฉยๆนะคะ ส่วนแผลที่เกิดจากงูที่มีพิษนะคะ จะเป็นรอยเขี้ยวงูงับที่มักจะพบสองรูแบบในหนังเลยค่ะ ซึ่งหากพบเป็นรอยรูปแบบนี้นะคะ ให้สันนิษฐานได้ว่าโดนงูพิษกัดเลยค่ะ ในกรณีที่ปรากฏในละครหลังข่าวที่เราเห็นนะคะ เช่นการดูดงูพิษด้วยปาก ซึ่งเป็นการรีดพิษงูจากแผลนั้นโดยตรงนะคะ ในทางการแพทย์ซึ่งไม่มีข้อมูลที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันได้ประโยชน์จริงไหม แต่กลับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ดูด ถ้าสมมุติว่าปากมีแผลการดูดพิษงูด้วยปากอาจจะทำให้รับพิษเข้าร่างกายเพิ่มไปด้วยค่ะ จึงจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายและทำให้เราติดเชื้อ ซึ่งการใช้ปากดูดพิษจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเมื่อจะช่วยเหลือผู้ที่ถูกงูกัดนะคะ ดังนั้นการใช้ปากดูดพิษงูแบบในละครเป็นเพียงแค่ความเชื่อเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมละครด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ารหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หก วันนี้จะมา สรุปเรื่องของการใช้ยาเทคนิคพิเศษให้ฟังนะครับผม การใช้ยาเทคนิคพิเศษเนี่ย มันจะมีหลากหลายรูปแบบของผลิตภัณฑ์ได้แก่ ยาหยอดหู ยาหยอดจมูก ยาหยอดปาก หรือว่ายาหยอดตา หรือว่า เป็นยาสูด รวมไปถึงยาหนีบ ยาเสียบช่องคลอด หรือว่า ยาอินซูลินนะครับผม ซึ่งในกรณีนี้ผมได้ยกตัวอย่างเป็นยาสูดนะครับผมเป็นแบบนี้ ซึ่ง ยาสูดนะครับใช้ได้ ทางปากเนาะสามารถพ่นโดยตรงได้ทางปากตรงนี้และก็ สามารถเสียบเข้า รูแบบนี้แล้วก็พ่นใส่ปากได้โดยตรงนะครับ และในกรณีที่ และในกรณีที่เร่งด่วนนะครับ ยาตัวนี้คือยาสูดกำหนดขนาด นะครับผมหรือ Metered Dose Inhaler หรือ เอ็ม ดี ไอ นะครับผม แล้วก็เป็นยาพ่นที่ เป็นยาพ่นชนิดฉุกเฉินนะครับ ใช้พ่นเข้าปากเนาะครับ ซึ่งยาตัวนี้เนี่ยจะใช้เวลามีอาการหอบ ต้องพ่นทุกๆสี่ชั่วโมงเวลาละสองครั้งนะครับ วันหนึ่งเนี่ยสามารถพ่นได้มากสุดครับถึงแปดครั้งด้วยกันนะครับผม แล้วก็เว้นระยะห่างจากการพ่นครั้งแรกเนี่ยหรือว่าสูดครั้งแรกเนี่ย ไว้ถึงห้านาทีด้วยกัน และหัวข้อต่อไปนะครับ คือรูปแบบการรับประทานอาหารในสภาวะการปัจจุบันนะครับผม คนไทยนะครับส่วนใหญ่จะกินจะนิยมรับประทานอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดนะครับผมหรือว่า เป็นแบบอาหารอาจจะอาหารเร่งด่วนนะครับผมเป็นนิยมแบบชาวตะวันตกหรือว่าแถบอเมริกันนะครับผมอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายหรือว่าแบบพิซซ่าไก่ทอดหรือว่าของทอด แบบ chips นะครับผม ในส่วนทุกๆการบริโภคหรือว่าการ รับประทานเนี่ย จะไม่คำนึงถึงการ ที่ ผลตามมาของสุขภาพภายหลังนะครับในปัจจุบัน ซึ่งค่า บี เอ็ม ไอ ไม่ควรต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า และไม่ควรสูงเกินกว่า ยี่สิบสาม เนื่องจากถ้าเกิน ยี่สิบสาม ขึ้นไปแปลว่า คุณ น้ำหนักและก็ส่วนสูงไม่สมดุลกัน ทั้งต่ำและก็สูง